อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า นี่ดอกหน่อยสิปกไว้จ้ะ ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า งามคักจ้าดอกนี่ สองดอกงามๆเลยจ้า อุ้ยเพิ่นอยู่ในเงาใหม่บัด งามขนาดจ้าพี่น้องแต่เป็นดอกงามจ้า พออีกดอกหนึ่งเลยจ้า ดอกงามขนาดจ้า จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มเห็ดผึ่งแดง ดอกงามๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เขามารับชมคลิปของสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิงเห็ด กะพิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งนะจ้าว่าสิมานบ่จ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดเผิงแดงชี่จ้า ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า ขาใหญ่งามขนาดจ้า ดอกใหญ่เต็มที่เลย อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้เพิ่นหน่อยเนาะจ้าสิถมไว้ ดอกหนึ่งจ้า สองดอกงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆใหญ่เต็มที่เลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า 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 ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า วันนี้มันแบบดอกใหญ่เต็มที่เลยจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่เต็มที่ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า นี่ดอกหน่อยสิปกไว้จ้ะ เหลือตาเข้าเจ้าอยู่จ้า คนร้ายแห่งจ้ามื้อนี้ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งด้วยจ้าพี่น้อง ดอกงามขนาดจ้า ดอกนี่หอยเดือกินเกือบเบิดจ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า งามคักจ้าดอกนี่ พออีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า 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 งามๆเลยจ้า ดอกนี้ขาใหญ่ขนาดจ้าพี่น้องขาเป็นขาเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกงามขนาดเลยจ้า จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มเห็ดผึ่งแดง ดอกงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ใหญ่เต็มที่แล้วจ้า แต่ว่าอยากเฒ่าแน่อยู่จ้า แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ สองดอกงามๆเลยจ้า อุ้ยเพิ่นอยู่ในเหงาไม้บัดนี้ งามขนาดจ้าพี่น้อง แต่เป็นดอกงามจ้า พออีกดอกหนึ่งเลยจ้า ดอกงามขนาดจ้า ดอกหนึ่งจ้า นี่ออกอยู่ข้างทางเลยจ้า สงสัยคนข้าขี่รถแนมบ่เห็น อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ก็ออกข้างทางคือกันจ้า ดอกใหญ่เต็มที่ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยจ้า จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งแดงชีเนาะจ้า ก็หมานอยู่จ้า ได้แกงอยู่จ้ามื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม รอชมคลิปใหม่ๆจากสาวออนคนบ้านป่าเด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ